สวัสดีนะคะ วันนี้พี่เหมียวมาเสนอเมนูใกล้บ้านมากเลย เพราะว่าอยู่ใกล้โรงงานปลาทูนะคะ วันนี้เราซื้อปลาทูมา 20 บาทค่ะ เรามีเครื่องปั่น ของฟิลิปนะคะโฆษณาให้เขาหน่อยค่ะ แล้วก็เรารอบนี้เรามีพริกเหลืองด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้เผ็ดมาก ก่อนอื่นตั้งกระทะแล้วก็ทอดปลาทูให้กรอบนะคะ แนะนำนะคะให้กรอบทั้งสองด้าน เพราะเราจะได้ texture ของเนื้อปลาทูที่แน่นแล้วก็หนึบแล้วก็เวลาเคี้ยวเนี่ยโอ้โห พี่เมย์จะบอกว่าเป็นคำเป็นคำเป็นคำเลิศมากเลยแล้วใส่พริกลงไปนะคะ แบบนี้ ตอนปั่นพริกก็ว่าขี้มูกไหลแล้วนี่พอพริก ใส่ลงไปอีกก็ยิ่งขี้มูกไหลลงไป เพิ่มเข้าไปเท่าไหร่เลย ไม่รู้ว่าแบบ จะอธิบายยังไงตอนยิ่งตอนราดน้ำปลาลงไปเพื่อให้เนื้อปลาทูเขาหอมเนี่ยโอ้โห จะบอกว่าจามแล้วก็ลืมเปิดพัดลมลืมเปิดประตูหลังบ้านอบอวนไปหมดเลยแล้วเติมด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะแล้วก็ซอสแม็กกี้นานมาอีกแล้วค่ะตอนนี้วิ่งหนีแล้วค่ะ วิ่งหนีนะคะวิ่งหนีไปหาน้ำมาเติมกระทะค่ะผัดให้คลุกคลิกแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะนิดเดียวเองแค่ปลายช้อนเติมใบกะเพราลงไปนางเอกของเราเสร็จแล้วอย่าลืมโรยพริกไทยด้วยนะคะ คลุกคลิกแบบนี้ นี่หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะนี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะกลืนน้ำลายแย่แล้วนะดูข้าวพี่เหมียวสิคะโรยพริกรอเลยเพราะว่ารอบนี้จะทำพริกน้ำปลาเปรี้ยวหน่อยนะคะเพื่อตัดกับความเข้มข้นของปลาทูนะคะเพราะว่าปลาทูเราค่อนข้างที่จะผัดเข้มข้นนะคะแล้วก็ไม่ได้มีน้ำเยอะ ทานให้อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยโอ้ยคำโตๆอย่างนี้ง่ำทานให้อร่อยนะคะสวัสดีค่ะ